ช้อปปิ้งเหรอฮะเมื่อวานกินใช้ไปแล้วไอ้วันนี้ก็เลยจะมากินของเพื่อสุขภาพบ้างชนค่ะเฮ้ยตัวองอยากกินอันเนี้ยที่มันเป็นเอ่อไอ้นั่นน่ะที่มันเป็นสีสีอะที่มันเป็นสีๆอ่ะ ไม่ใช่ไมไไ่ด้้ขอที่มันคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นแบบที่มันติงตองติงตองแล้วมันละลายในปากอะแล้วไม่ละลายในมือปะ่ะม,มันจะมีขายที่วิลล่าปกติอะ่ะเฮ้ยงั้นเอานี้ไปด้วยก็ได้ค่ะเวลาแบบเหมือนแบบว่าเราหิวก็ที่เป็นแท่งๆที่เขาชอบกินอะ เฮ้ยเรนหรือเขาจะเอาติงตองตองนี้ไปดีอ่ะแก้วเายานินกระดับ <c oughs> อันนี้นะ้่ะกินกันนมตอนเช้าอร่อยดีนะหวานวันนี้นหวานกนนะว่าหวานหวานวนุ่ม <c oughs> ไม่หวานไม่ห <c oughs> วานไม่หวานเรนอย่าลไอเลียนเขาไม่ได้ล้อเลียน อันดีไหมอะใช่ทำไมอะสียงโทรศัพท์สิ่งเดี๋ยวมาดูเลยหนูเนื้อคูู่คู่เู่หนูเยอะเหมือนกันเนาะจะคู่จัดๆัคู่แน่ๆมีคนเดียวคู่สัญญาอะไรอีกอะไม่รอนร้อเลยอะเฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ ว่นนี้จะอร่อยป่ะขี่แค่ว่ะอ้วนไหมอย่างเงี้ยอ้วนเฮ้ยได้เหรอเขาไม่เอาอานี้ดีก็ <20 S 1> ยังไม่อยากได้นี่เพรา,าเราเป็นเฮ้ เนี่ยตัวเองนี้ป้าที่มันเป็นแท่งๆอ่ะที่เขาชอบกินแต่ว่าไอ้รถนั้นไปไหนแล้วว่เกิยการช้อปปิ้งของกินในซุปเปอร์มาร์เก็ตอ่ะคือแบบบางทีเรามาเอาแค่ของบางอย่างแต่สุดท้ายได้ไปหลายอย่างมาก <c oughs> เร็วเร็วกลับบ้านพวงนี้ไปนั่งเนี่ยวันนี้ละอัลมอนด์ tomorrow we g o t t a wake up so early in the morning you know ครับใช่ไหมเนี่ยบอกทีเดียวเลยบอกทำไมบอกใหม่ดิบอกนี่ไักลตวงเล่อะไรเรื่อง,อง,องดูผลไม้ไม่ดูผลไม้ย่างกินส้มนี่ it's a quality time with my baby รู้ว,ว่า quality time แปลว่าอะไร เวลาที่มีคุณภาพก็ใช่แหละอ้าวหนูพูดพีตรงไหนไม่พีแต่ว่าอะไรถามแปลว่าอะไรเวลาเวลาที่แบบว่าแปลต้องแปลให้ได้แบบหนูหนูนี่เก่งวัดวอทอะไรอะไรคือวัดเฮ้ยเด้งไปต่อ เราอยู่เนาะครับอ่ะผมเหมือนที่เขามีเลยกล้วยๆไม่ใช่เขามีอยู่ที่แบบพิมพ์ต่งมือจับอันนี้จับดูอย่างเงี้ยแล้วก็วางสมองเฮ้ยมะเขือเทศเออเขาบอกว่าคนเลือดกรุบีกินมะเขือเทศไม่ดีนะเขาชอบกินมะเขือเทศมากอะตอนเด็ก ไม่แก้มเฮ้ยเรายังกินน้ำนี่ไหมอ่ะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะไอเนี่ยไอสับวรสไม่ไม่ไอเนี้ยสับปะรดสับปะรดล้วนนะครับจริงเค่ะทำไหมกินเลยวะชิมชิมชิมเฮ้ยอร่อยอร่อยอ่ะเทำวะ ไม่ผสมน้ำไม่ผสมตาลไม่ผสมสตรอเบอรี่ไม่ใส่ขวดเอาวะเอาวะเอาอี่ขวดคือขวดเลื่วนคือเราควรเอาไปกินเลยเนาะเรากินเลยปะอันหนึ่งเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่อ่ะคะสามวันก็เหจ็ดวันกินเลยปะกินเลยหนูเอนยังทานไม่หรอไม่ตอนเราไปนั่นนะต้องสก็มานค่อยกลับมาซื้อเปล่า พี่จะมาหนี 30, แล้วเหรอสามสิเอ <1, 2, S 2> ็ดหนึ่งสองเดี๋ยวก็เสียกิ๊ไม่หมดเอาไปแค่สองกระปุกก็พอสามก็ได้ขึเพิม่มกระปุกเดียวมันจะเป็นไรไปคะเพราะพี่เอาขวดใหญ่ไปอันเดียวพอจบหนูเอาขวดเล็กไปสามนี่ขวดใหญ่ฮะใช่เนี่ยขวดใหญ่อ๋อนี่ขวดใหญ่ขวดหนึ่งครับแล้วก็ขวดเล็กสามหมอขวดเล็กสามนะใช่ขวดเล็กสาม เอ <surrender> อแยก,แยก <S <S ค่ะแยกได้ครับแยกแล้วทำไมเขาไม่เ,เอาขวดเล็กสองะเอาขวดเล็กสองดีกว่าพี่ขวดใหญ่ไม่เอาแล้วครับเอาขวดเล็กสองแยกจะได้กินแล้วก็หมดไปไม่ไม่งั้นเปิดแล้วมันจะนั่นใช่ขวดใหญ่ไปก่อน <S 2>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  อ๋อได้ได้ครับเป็นแฟนคลับพี่ก๊อปตั้งแต่ป5ป .5 เป็นคอนเสิร์ตก๊อปไม้ด้วยได้ได้ครับได้ครับพี่ฝาดเอาท้องคู่เลยสามได้ครับเป็นเซลฟี่ได้ไหมไม่เอาเลยครับที่ถ่ายก่อนแล้วค่อยเซลฟี่ขอขอเซลฟี่หน่อยครับเพราะว่าน่าได้ยังไงก็ตามมันสามหกศูนย์อ่ะๆเซลฟี์ ให้พี่อยู่ด้วยกันเลยค่ะพี่ต้องอยู่ด้วยกันอยู่รลค่ะโอ๊ยน่ารักพี่อย่ากรู้พี่คะพี่อย่ามาสุกินกันให้ดูนะพี่งเดียวเป็น ขวัญเนี่ยลุงเป๊ทีมก็ขวัญครับขอบคุณมากนะครับไม่คยได้ตามอะคัะจะเป็นเน็ตฟีครับ้ขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับคครับคครับเยปเรียกคนทิกสังนะโอ๊ยพี่กลับบ้านเถอกลับบ้านครับขอบคุณครับี่ยกินมะเอะมะเขือเทศ เออน้ำแตงโมนี่ออกมากเลยเนี่ยผู้หญิงก็เป็นยางไงครับพอเราแบบว่าเขากินน้ำสตรอเบอรี่กินได้แต่พอเราบอกว่าน้ำแตงโมอร่อยก๋อแล้วทำไมบนอะไรตั้งหลาเนี้ยไม่รู้ว่าเขาส้มดีมีความเป็นแม่บ้านสูงมาก็ล้ถเข็นด้วยเอาส้มเป็นเจ้าสองลูกเนาะเจ้าสองลูกส้มเชงปะ ส้มโอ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 เออเองส้มนี้อร่อยมากเลยอ่ะลึ๊บดูได้ไงอ่ะเห็นนะกะคนกุ้ชเท้าอ่ะส้มเมนดารินโอ้ อันนี้ส้มแมนดารินเนี่ยส้มแมนดารินก็โรงแรมโรงแรมต้มโรงแรมหลบเฮ้ยอยากกินอันเนี้ยอยากไปร้านเม็กซิกันที่ไปกินวันนั้นตอนแรกๆหนูไม่ยอมให้เขากินแรกๆนะแรกๆกินได้ไปกินเลยตัวเองกินเนี่ยเขาก็ได้กินไอ้ดิอะโวคาโดที่เนี่ยแต่พอหลังๆอ่ะพอกินร้านเม็กซิกันไม่เอาไม่เอาแล้าวเขาให้ไปกินแล้วในรอบเดียวรอบเดียวก็พอแล้ว หนูกินได้แค่ปลาเขอแอบไปกินคนเดียวก็ได้แอบไปกินคนเดียวก็ได้คไม่ได้แอบไปอยู่คนเดียวหรอกแอบไปกินคนเดียวรูได้ไงว่าคนเดียวไหนดูดิล็บหลุดเปล่าไม่อยากดูอยากแคสตเฉยๆว่าเล็บหลุดเปล่าไม่หลดแล้วเราต้องเทสสดๆดิว่าเล็บหลุดหรือเปล่าเมื่อกี้หนูก็ินตอนนั้นมันไม่หลุดไม่หลุดหนูแบบมันไม่หลุดไงจริงๆเนี่ยไม่ดูไม่หลุดไม่หลุด ็นนะไม่หลุดด้วยโอ้โหลิฟต์เขาดีจริงๆอ่ะแล้สรุปต้มลิฟต์ยี่ห้ออะไรคะลูซี่คอสเมติกค่ะไม่รู้จักอ่ะยี่ห้ออะไรอ่ะโอ๊ยไม่สรุปต้มกันได้ยังเนี่ยไปเหอะได้ไปพรุ่งนี้เช้าจะเอาต้มพรุ่งนี้ไปวัดอีกหรือว่าราเนน่ำใส่ของชูรสเยอะแน่เลยอ่ะไม่อ่ะนี่จะเอาอะไรเอาเงาะเงาะโรงเรียนล่ะเงาะโรงเรียนเอาตอมถือ ไม่เหมือนเมื่อกี้ที่เขาเอาแบบน้ไราเยไม่เขาไม่ทำให้เขาเห็นเราเฉียงกันไงเขาก็ถอนเองเไปนี่ไงจะเอานกระสีอันนี้ปะใช่ปะนี่ไงก็ะสีอันนี้ดีด้วยพี่คะเอาส้มสามลูกอะค่ะเอาเมื่อกี้ไม่มีแรงให้หรอต้นไหนต้นไหนเองอะพูดเห็นไหมเขาก็เดินออกไปเลยพูดอะไร พูดเล่นกันเนี่ยค่ะที่เราต้องทำอย่างเี้เองอะหนูทำไม่ใช่หรอคยมได้ที่หนูกดปุ่มเปิดเปิดเปิดอย่างเงี้ยกระดาษค่ะ ไปได้ดีกว่าพี่จะถือโทรศัพท์แบตจะหมดละบายบาย